สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูนกอีกแล้วค่ะ ในรายการนิทานก่อนนอนตอนกลางวัน รายการที่จะพาน้องๆ ไปสู่โลกแห่งจินตนาการ สนุกสนานไปกับเรื่องราวที่จะทำให้การพักผ่อนตอนกลางวันของเด็กๆ มีแต่รอยยิ้ม วันนี้ครูนกมีเรื่องราวภาคต่อจากครั้งที่แล้วมาฝากค่ะ เด็กๆยังจำเรื่องจรวดฟางพลังไก่แจ้ และเรือพลังควายติดปีกใต้น้ำกันได้ไหมคะ เรื่องราวของสองพี่น้องชาวนาที่ความป่วนของน้องน้ำเกือบจะส่งไก่แจ้ของพ่อไปท่องอวกาศ แถมยังดัดแปลงกะละมังจนพุ่งไปถล่มครัวของแม่มาแล้ว แต่สุดท้ายเรื่องวุ่นๆทั้งหมดก็จบลงด้วยเมนูอาหารมื้อใหญ่แสนอร่อย และเสียงหัวเราะของทุกคนในครอบครัว เอาละค่ะ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะความคิดสร้างสรรค์ของน้องน้ำไม่เคยมีวันหยุดพักค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็นั่งลงสบายๆ หลับตาเบาๆ แล้วไปฟังกันเลย ณ หมู่บ้านที่ชื่อว่า ทุ่งสงบสุข ฤดูกาลได้เปลี่ยนผันอีกครั้ง จากทุ่งนาสีเขียวขจี ตอนนี้กลายเป็นสีทองอร่ามไปทั่วทั้งท้องทุ่ง รวงข้าวอวบอ้วนโค้งคำนับสายลมเบาๆ ส่งสัญญาณว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ทุกๆเช้า พี่ชนกับพ่อจะตื่นตั้งแต่ไก่โห่เพื่อออกไปเกี่ยวข้าวในนา แดดตอนสายๆนั้นร้อนระอุทำให้ทั้งสองคนกลับมาบ้านด้วยเหงื่อที่ท่วมตัวและท่าทางที่เหนื่อยอ่อน น้องน้ำที่นั่งแกว่งชิงช้าอยู่ใต้ถุนบ้าน มองภาพนั้นทุกวันด้วยแววตาครุ่นคิด ในหัวของเธอไม่ได้มีแต่ความสงสารนะคะเด็กๆ แต่มันมีแผนการอันยิ่งใหญ่กำลังก่อตัวขึ้น เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พี่ชนกำลังนวดขาให้พ่ออยู่บนแคร่ไม้ไผ่ น้องน้ำก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับม้วนกระดาษว่าวแผ่นใหญ่ ที่เธอแอบเอาของพ่อมาใช้ด้วย พี่ชน พ่อ ดูนี่สิคะ สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่จะปฏิวัติการทำนา น้องน้ำประกาศก้องพร้อมกับคลี่แบบแปลนสุดอลังการลงบนแคร่ มันคือ เครื่องเกี่ยวข้าว นวดข้าว ฝัดข้าวอัตโนมัติ พลังควายเทอร์โบ รุ่นพายุหมุน พี่ชนก้มลงมองภาพวาดแล้วถึงกับต้องกุมขมับ มันคือภาพจักรยานเก่าของพ่อที่ถูกดัดแปลงจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ล้อหน้าถูกถอดออกแล้วแทนด้วยใบพัดจากพัดลมเก่าที่หักแล้ว ล้อหลังมีเชือกโยงไปที่ แน่นอนค่ะ เจ้าทุยอีกแล้ว ที่แฮนด์จักรยานมีกระดงฝัดข้าวของแม่ผูกติดอยู่ ส่วนที่ตะกร้าหลังก็มีของใส่ปลาอันใหญ่ตั้งอยู่ คาดว่าน่าจะเอาไว้เก็บข้าวที่เกี่ยวได้ ไม่ ไม่เอาอีกแล้วนะน้ำ พี่ชนร้องเสียงหลง คราวก่อนครัวแม่ก็พังไปแล้วนะ พี่ไม่ยอมให้เธอเอาเจ้าทุยไปทำอะไรแบบนี้อีกเด็ดขาด โถพี่ชนคนหัวโบราณ นี่คือเทคโนโลยีขั้นสูงนะ เราจะเกี่ยวข้าวได้เร็วขึ้นเป็นสิบเท่า พ่อกับพี่ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงคะ พ่อว่าดีไหมคะ พ่อที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มเพราะพี่ชนนวดขาให้ ลืมตาขึ้นมามองแบบแปลนแล้วก็หัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดดีนี่ลูก แต่พ่อว่าใบพัดนั้นมันจะเกี่ยวข้าวได้จริงเหรอ แล้วกระดงมันจะฝัดข้าวทันได้ยังไงกันล่ะ ทันสิคะเพราะเรามีพลังควายเทอร์โบไงคะ น้องน้ำยืนยันอย่างหนักแน่น แน่นอนว่าพี่ชนขัดขานหัวชนฝา แต่อย่างที่เรารู้กันนะคะเด็กๆ ไม่มีอะไรหยุดยั้งจินตนาการของน้องน้ำได้ วันแล้ววันเล่าที่น้องน้ำแอบไปลงมือสร้างสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของเธอที่หลังยุ้งข้าว เธอไปลากจักรยานเก่าของพ่อออกมา เอาใบพัดลมที่เก็บไว้ในเล้าไก่มาติด เอาไม้ไผ่มาต่อเติมเสริมโครงสร้าง เอาเถาวัลย์มามัดส่วนต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา ในความคิดของเธอ ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ จะทำยังไงให้เจ้าทุยยอมร่วมมือด้วยดีๆ ล่ะ คราวที่แล้วแค่ตบก้นเบาๆ มันก็เตลิดเปิดเปิงจนเรื่องใหญ่โต คราวนี้ต้องใช้แผนที่แยบยลกว่าเดิม เจ้าทุยเพื่อนรัก น้องน้ำแอบเข้าไปในคอก พร้อมกับอ้อยหวานฉ่ำท่อนใหญ่ที่สุดที่เธอหามาได้ ถ้าเจ้าช่วยข้าสร้างอนาคตนะ ข้าจะให้เจ้ากินอ้อยแบบนี้ทุกวันเลย แล้วก็จะพาไปนอนแช่ปลักที่เย็นที่สุดในทุ่งด้วย สัญญานะ เจ้าทุยเหลือบมองน้องน้ำสลับกับอ้อยในมือ มันคงจะจำวีรกรรมเก่าๆได้ แต่ความหอมหวานของอ้อยมันช่างเย้ายวนใจเสียเหลือเกิน ในที่สุดมันจะพยักหน้ารับช้าๆ เหมือนจะบอกว่า ก็ได้ก็ได้ ลองดูอีกสักครั้งก็ได้ ในที่สุด วันทดลองเครื่องก็มาถึง น้องน้ำเลือกวันที่พ่อกับแม่ต้องเข้าไปในตลาดในตัวอำเภอพอดี เหลือแค่พี่ชนที่ต้องคอยดูแลบ้าน พี่ชนมาช่วยหนูหน่อยเร็ว น้องน้ำตะโกนเรียก พี่ชนที่กำลังซ่อมสวิงอยู่ใต้ถุนบ้านก็เดินตามไปดูอย่างไม่เต็มใจนัก ภาพที่เห็นทำให้พี่ชนอ้าปากค้าง เครื่องเกี่ยวข้าว นวดข้าว ฝัดข้าวอัตโนมัติ พลังควายเทอร์โบ รุ่นพายุหมุนของน้องน้ำ เสร็จสมบูรณ์แล้ว มันดู เอ่อ ดูแปลกประหลาดและพร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ แต่สายตาของน้องน้ำนั้นมุ่งมั่นมาก พี่ช่วยดูเชือกหน่อยซิว่ามันแน่นพอหรือเปล่า น้องน้ำสั่ง พี่ชนเห็นว่ายังไงก็คงห้ามไม่ได้แล้ว ก็เลยจำใจเข้าไปช่วยตรวจดูความเรียบร้อย เขาแอบเอาเชือกบานเส้นหาของพ่อมาผูกเสริมตรงจุดที่ดูไม่น่าไว้ใจที่สุด เอาละนะ เริ่มปฏิบัติการ น้องน้ำขึ้นไปนั่งบนอานจักรยานที่สูงโยงเยง เธอยื่นไม้ไผ่ยาวๆที่ปลายติดกล้วยน้ำว้าสุกงอมไปล่อตรงหน้าเจ้าทุย เจ้าทุยเห็นกล้วยของโปรดก็เริ่มก้าวเดินอย่างช้าๆ คืด แกรก ครืด เครื่องจักรประหลาดเริ่มเคลื่อนตัว ใบพัดข้างหน้าเริ่มหมุน แต่แทนที่จะเกี่ยวรวงข้าว มันกลับตีลมจนฝุ่นฟุ้งไปหมด ข้าวเปลือกที่อยู่ในของทดลองถูกกลไกไม้ไผ่ตีจูจนเดินออกมาเหมือนปืนกล แปะ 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 ปัก ข้าวเปลือกปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ บางส่วนกระเด็นไปโดนเล้าไก่ จนฝูงไก่แตกฮือ และที่โชคร้ายที่สุด คือไก่แจ้ตัวเก่งของพ่อที่แอบมาสอดแนมอยู่ใกล้ๆ โดนห่ากระสุนข้าวเปลือกเข้าไปเต็มๆ มันร้องเอกอีเอกเอกอย่างเจ็บปวด แล้วก็บินหนีขึ้นไปบนหลังคาบ้านทันที หยุดก่อนน้ำ หยุดก่อน พี่ชนตะโกน มันยังไม่ work นะ น้องน้ำเบรกจักรยานจนตัวโก่ง อืม สงสัยแรงลมมันเยอะไปหน่อย เดี๋ยวหนูปรับองศาใบพัดแป๊บหนึ่ง
หลังจากปรับแก้กันอยู่พักใหญ่ ในที่สุดน้องน้ำก็ประกาศว่าเครื่องพร้อมสำหรับปฏิบัติการจริงแล้ว คราวนี้แหละพี่ชน เตรียมตัวจดบันทึกประวัติศาสตร์ได้เลย เธอก็ค่อยๆจูงเจ้าทุยและเครื่องจักรของเธอไปยังแปลงนาที่พ่อกับพี่ชนเกี่ยวทิ้งไว้ครึ่งหนึ่ง พี่ชนเดินตามไปอย่างหวั่นๆ ในใจภาวนาขออย่าให้เกิดเรื่องเหมือนคราวก่อนๆเลย เอาละนะเจ้าทุย เพื่ออนาคตของพวกเรา น้องน้ำขึ้นคร่อมจักรยานอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้ใช้แค่กล้วย แต่มีตะกร้าผลไม้เล็กๆ ทั้งกล้วย อ้อย มะม่วงสุก ห้อยล่ออยู่ข้างหน้า เจ้าทุยเห็นของโปรดครบชุด ตาลุกวาวทันที มันไม่รอช้า ออกตัววิ่งสุดฝีเท้าทันที คลื่น แกรกแกรกแกรก ฟิว เฮ้ย เสียงร้องของพี่ชนกับน้องน้ำดังประสานกัน เครื่องจักรประหลาดพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่ไม่คาดคิด พลังควายเทอร์โบมันทำงานได้ผลเกินไปแล้วค่ะเด็กๆ ใบพัดข้างหน้าหมุนติ้วติ้วติ้ว คราวนี้มันไม่ได้แค่ตีลม แต่มันเกี่ยวต้นข้าวเข้ามาจริงๆ ต้นข้าวถูกดูดเข้าไปในกลไกไม้ไผ่ที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มันถูกตีตีนวดนวด จนเมล็ดข้าวหลุดออกจากรวง แล้วพุ่งขึ้นไปที่กระดงฝัดข้าวข้างบน กระดงที่ผูกติดกับแฮนด์จักรยาน สั่นกระพือไปตามแรงวิ่ง มันฝัดข้าวเปลือกกับแกลบออกจากกันได้จริงๆ แกลบปลิวว่อนไปด้านหลังเหมือนหิมะสีทอง ส่วนข้าวเปลือกเม็ดงามก็ร่วงลงมาในของใส่ปลาที่ท้ายรถ มันได้ผล มันได้ผลจริงๆค่ะเด็กๆ สุดยอดไปเลย เห็นไหมพี่ชน มันทำงานได้ น้องน้ำตะโกนอย่างดีใจสุดขีด เธอหัวเราะเอิ๊กอาร์กอย่างภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง พี่ชนที่วิ่งตามมาจนหอบแฮกๆก็ถึงกับตะลึงในความสำเร็จของน้องสาว แต่ความทึ่งนั้นอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ เพราะเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง น้ำ เบรก เบรกมันเดี๋ยวนี้ เจ้าทุยนั้นเร็วเกินไปแล้ว พี่ชนตะโกนสุดเสียง เจ้าทุยที่เห็นตะกร้าผลไม้แกว่งไปมาอยู่ข้างหน้า ก็ยิ่งเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น มันคิดว่าถ้าวิ่งเร็วขึ้นอีกนิดเดียวก็จะได้กินของอร่อยแล้ว มันไม่ได้สนใจเสียงร้องของน้องน้ำที่พยายามจะดึงบังเหียนเถาวัลย์เลยแม้แต่น้อย หยุดไม่ได้พี่ชน บังเหียนมัน มันขาดไปแล้ว น้องน้ำร้องเสียงหลง ไม้ไผ่ที่เธอใช้เป็นคันบังคับมันหักดังแปะ ตอนนี้เครื่องเกี่ยวข้าวพลังควายเทอร์โบ กลายเป็นยานพาหนะที่ไร้การควบคุมโดยสิ้นเชิง เครื่องจักรประหลาดพุ่งออกจากแปลงนาของตัวเอง ตรงไปยังคันนาใหญ่ที่กั้นระหว่างทุ่งนากับลานกิจกรรมของหมู่บ้าน หลบเร็ว ทุกคนหลบเร็ว พี่ชนตะโกนเตือน แต่ก็ช้าไปซะแล้วค่ะ ที่ลานกิจกรรมของหมู่บ้านในบ่ายวันนั้น ช่างเป็นภาพที่สงบสุขเสียนี่กระไร กลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่นนั่งล้อมวงเล่นหมากรถกันใต้ร่มไม้ใหญ่ ป้าป้านานา กำลังนั่งสานตะกร้าคุยกันอย่างออกรส เด็กเล็กๆ วิ่งไล่จับกันอยู่ ส่วนไก่แจ้ตัวเก่งของพ่อหลังจากหนีตายจากห่ากระสุนข้าวเปลือกมาได้ ก็ลงมาเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ใกล้ๆหุ่นไล่กาตัวใหญ่ ที่ทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันทำและตั้งชื่อให้ว่า ลุงมี และแล้วพายุฟางข้าวมือถือก็ได้มาถึง โครง แคร่ง ปัง เครื่องเกี่ยวข้าวพลังควายเทอร์โบ พุ่งข้ามคันนามาอย่างสง่างาม กลุ่มผู้เฒ่าถึงกับล้มกระดานหมากรถกระโดดหลบกันแทบไม่ทัน ไก่ทั้งฝูงแตกกระเจิงบินว่อนไปคนละทิศละทาง ตะกร้าที่สานไว้อย่างสวยงาม ปลิวกระจายไปในอากาศ แต่ที่น่าสงสารที่สุดก็คือ ลุงมีหุ่นไล่กาผู้โชคร้าย ใบพัดของเครื่องเกี่ยวลุงมีเข้าไปเต็มๆ หมวกฟางของลุงมีลอยคว้างขึ้นฟ้า เสื้อผ้าลายดอกสีสดใสถูกฉีกเป็นริ้วๆ ฟางที่ยัดอยู่ข้างในถูกดูดเข้าไปในเครื่องนวดข้าวแล้วพ่นออกมาเป็นฝอยละเอียดผสมกับแกลบ ฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งลานหมู่บ้าน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากค่ะเด็กๆ เจ้าทุยที่วิ่งมาจนสุดแรงก็มาหยุดเอียดอยู่หน้ากองโคลนขนาดใหญ่ ที่ชาวบ้านเตรียมไว้สำหรับทำอิฐมอญในวันพรุ่งนี้ แรงกระชากครั้งสุดท้ายทำให้เชือกป่านที่พี่ชนแอบผูกเสริมไว้ขาดผึง เจ้าทุยหลุดเป็นอิสระแล้วรีบวิ่งไปโซยผลไม้ในตะกร้าอย่างเอร็ดอร่อยทันที ส่วนเครื่องจักรไร้พลังขับเคลื่อนก็พุ่งไถลไปข้างหน้าด้วยแรงเฉื่อย โครม ตูม เละ เครื่องเกี่ยวข้าวพลังควายเทอร์โบ พุ่งปักหัวลงในกองโคลนอย่างจัง เสียงดังสนั่น พร้อมกับโคลนที่สาดกระจายเป็นวงกว้าง อาบไล้ร่างของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น จนกลายเป็นมนุษย์โคลนไปตามๆกัน เกิดความเงียบขึ้นชั่วขณะ ทุกคนต่างยืนนิ่ง อึ้งตะลึงกับภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า พี่ชนที่เนื้อตัวเปรอะเปื้อน รีบวิ่งไปดูน้องสาวที่นอนแผ่อยู่บนพื้น น้ำ เป็นอะไรหรือเปล่า น้องน้ำค่อยๆ ลุกขึ้นนั่ง เนื้อตัวมอมแมมไปทั้งตัว แต่แววตาของเธอยังคงเป็นประกาย พี่ชน มันเหลือเชื่อมากเลย ข้าวเต็มของเลยนะ เธอยิ้มแฉ่งทั้งที่มีโคลนติดอยู่ที่ฟัน ในขณะที่ทุกคนกำลังจะเริ่มหัวเราะกับความป่วนที่เกิดขึ้น พ่อกับแม่ที่ได้ยินเสียงดังสนั่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง กลับมาถึงพอดีค่ะ ทั้งสองคนเบิกตาโพลงกับภาพที่เห็นความเละเทะ แม่กำลังจะอ้าปากบ่นตามเคย แต่ผู้ใหญ่บ้านที่เนื้อตัวมอมแมมไม่แพ้ใคร กลับเดินเข้ามาตบบ่าพ่อเบาๆว่า เฮ้ พ่อเจ้าชน เจ้ามีลูกสาวเป็นอัจฉริยะนะเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านพูดพลางชี้ไปที่ร่องลึกที่เกิดจากล้อจักรยานของน้องน้ำ ดูสิ รอยล้อของเครื่องประหลาดนั่น มันลึกกำลังดีเลย เราไม่ต้องเสียแรงขุดร่องส่งน้ำไปแปลงผักของหมู่บ้านอีกแล้ว ทุกคนหันไปมองตามที่ผู้ใหญ่บ้านชี้ มันเป็นความจริงค่ะ รอยไถลของเครื่องจักรกลายเป็นร่องน้ำเล็กๆ ที่เชื่อมจากคลองชลประทานไปยังแปลงผักสวนครัวของหมู่บ้านได้อย่างเหมาะเหมาะเจาะเจาะ พ่อมองหน้าน้องน้ำสลับกับร่องน้ำแล้วก็หัวเราะก๊ากออกมาสุดเสียง <laughs> เห็นไหมแม่ พ่อบอกแล้วว่าลูกเราเป็นนักประดิษฐ์ นี่ไง นวัตกรรมเพื่อการเกษตรของแท้ แม่ได้แต่ส่ายหัวอย่างอ่อนใจ แต่ก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ จ้าจ้า พ่อลูกนักประดิษฐ์ แต่ก่อนจะไปพัฒนาระบบชลประทาน มาช่วยกันเก็บกวาดแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากันก่อนเถอะดูสิ เหมือนลูกหมูตกบ่อโคลนกันทั้งหมู่บ้านแล้ว จากความโกลาหลในวันนั้น กลายเป็นความร่วมมือร่วมใจของคนในหมู่บ้านค่ะ ทุกคนช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดลานกิจกรรม และช่วยกันขุดแต่งร่องน้ำพลังควายเทอร์โบจนเสร็จสมบูรณ์ น้ำจากคลองชลประทานไหลเข้าแปลงผักได้สะดวกสบาย โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนเหมือนเคย ส่วนลุงมีหุ่นไล่กาผู้เสียสละ ก็ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ใหญ่กว่าเดิม สดใสกว่าเดิม และคราวนี้ถูกนำไปตั้งไว้ในตำแหน่งที่ปลอดภัย ห่างไกลรัศมีทำการของนักประดิษฐ์ตัวน้อยอย่างน้องน้ำ และในค่ำคืนนั้นเอง ใต้ถุนบ้านของสองพี่น้องก็สว่างไสวไปด้วยแสงตะเกียงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มีแค่ครอบครัวของชนกับน้ำนะคะ แต่มีชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกัน ทุกคนนำอาหารจากบ้านของตัวเองมาแบ่งปันกัน มีทั้งส้มตำ ไก่ย่าง ลาบ น้ำตก ขนมหวานเต็มไปหมด แต่พระเอกของงานก็คือ ข้าวใหม่ปลามัน ต้มยำพายุหมุน แม่ได้นำข้าวเปลือกที่เก็บได้จากของท้ายเครื่องจักรของน้องน้ำมาหุงเป็นข้าวสวยร้อนกรุ่น ส่วนปูและปลาที่พี่ชนหาว่าได้ ก็ถูกนำมาทำเป็นต้มยำหม้อใหญ่ยักษ์ ที่ทุกคนตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับวีรกรรมในครั้งนี้ เห็นไหมคะเด็กๆ เรื่องราวในวันนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความผิดพลาดและความล้มเหลว ก็อาจนำไปสู่การค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมได้เหมือนกัน เหมือนกับเครื่องเกี่ยวข้าวพลังควายเทอร์โบของน้องน้ำ ที่แม้จะทำงานผิดพลาดจนเกิดเรื่องวุ่นวาย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับทุกคนในหมู่บ้านโดยไม่คาดฝัน และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดพลาดไปขนาดไหน แต่ถ้าเรามีครอบครัวและเพื่อนบ้านที่รักและพร้อมจะให้อภัย ทุกปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้เสมอ และจะเหลือทิ้งไว้เพียงความทรงจำดีๆ และเสียงหัวเราะที่จะดังก้องอยู่ในใจของเราไปอีกนานแสนนาน เอาละค่ะ วันนี้นิทานของครูนกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเด็กๆ และท่านผู้ฟังทุกท่าน จะได้รับความสุขและเสียงหัวเราะกันไปเต็มๆ นะคะ แล้วกลับมาพบกับครูนกได้ใหม่ในนิทานก่อนนอนตอนกลางวัน สำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆ ทุกคนฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ